ขณะที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันออมทรัพย์ โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตัวแอปพลิเคชันออมทรัพย์แอปพลิเคชันที่ช่วยบริหารจัดการด้านการเงินให้กับสมาชิกอทบ ครบจบง่ายในแอปเดียว ทั้งจัดการข้อมูลสมาชิก ตรวจสอบยอดเงินฝากเงินกู้และถอนดอกเบี้ย รวมถึงยื่นขอกู้ได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมฟีเจอร์คู่คิด ที่จะช่วยสมาชิกคิดคำนวณต่อยอดแผนด้านการเงิน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินให้กับข้าราชการกองทัพบก ให้เตรียมพร้อมชีวิตหลังวัยเกษียณราชการได้อย่างมีความสุข โดยกองทัพบกและธนาคารกรุงไทย ได้ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการพัฒนาปรับปรุงกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบก และการสวัสดิการทางด้านการเงิน ให้กับกำลังพลกองทัพบก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ด้านงบประมาณและการเงินของกองทัพบก พร้อมทั้งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตข้าราชการกองทัพบก ธนาคารกรุงไทยได้ให้ความช่วยเหลือกองทัพบกมาโดยตลอดสำหรับโครงการพัฒนาระบบบริหารกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบก เพื่อให้กิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบก เป็นกิจการที่มีความมั่นคง โปร่งใสในการบริหารงาน เป็นที่เชื่อถือของกำลังพลกองทัพบก กิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกและธนาคารกรุงไทย ได้พัฒนาระบบบริหารกิจการออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกจนถึงปัจจุบัน และการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันออมทรัพย์สำหรับโทรศัพท์มือถือทั้งระบบ iOS และ Android เพื่ออำนวยความสะดวกให้กำลังพลสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ จึงสามารถตอบสนองความต้องการของกำลังพลได้อย่างรวดเร็ว โดยบริการทั้งหมดนี้นะคะเป็นการสนับสนุนวิสัยทัศน์และภารกิจด้านดิจิทัลของกองทัพบก เพื่อมุ่งหวังที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตด้านการเงิน ให้กับข้าราชการกองทัพบกให้ดีขึ้นทุกวัน และสอดคล้องกับภารกิจของธนาคาร ตามวิสัยทัศน์กรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน